แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบหกอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสอง ระบายสีแสดงเศษส่วนและหาผลลบ ข้อหนึ่ง เศษสี่ส่วนสี่ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ระบายสีสี่ส่วนค่ะ ระบายสี หนึ่ง สอง สาม สี่ ลบก็คือหักออกนะคะ หักออกหนึ่งส่วนค่ะ กากบาทออกหนึ่งส่วน ทำการลบเศษส่วนค่ะ เศษสี่ส่วนสี่ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ ตัวส่วนเท่ากันนะคะ นำตัวเศษลบกันเลยค่ะ สี่ลบหนึ่งเท่ากับ สาม ตัวส่วนเหมือนกันนำมาหนึ่งตัวค่ะ ตอบ เศษสามส่วนสี่ข้อสอง เศษสี่ส่วนห้า ลบ เศษสองส่วนห้า แบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ระบายสีสี่ส่วนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลบด้วยสองก็คือหักออกสองส่วนนะคะ หนึ่ง สอง ค่ะ ทำการลบเศษส่วน เศษสี่ส่วนห้า ลบด้วยเศษสองส่วนห้า ตัวส่วนเป็นห้ากับห้าเหมือนกันนะคะ นำตัวเศษลบกันเลยค่ะ สี่ลบสองเท่ากับ สอง ตัวส่วนเหมือนกันนำมาหนึ่งตัวค่ะ ก็คือ ห้า เท่ากับ เศษสองส่วนห้าข้อสาม เศษหกส่วนเจ็ด ลบด้วย เศษสามส่วนเจ็ด แบ่งเป็นเจ็ดส่วนเท่าๆกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ระบายสี หกส่วนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลบด้วย สามส่วนหักออกสามส่วนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำการลบเศษส่วน เศษหกส่วนเจ็ด ลบด้วยเศษสามส่วนเจ็ด ตัวส่วนเป็นเจ็ด เหมือนกัน นำตัวเศษลบกันเลยค่ะ หกลบสามเท่ากับ สาม ตัวส่วนนะคะ นำมาเพียงหนึ่งตัว เหมือนกันนำมาเพียงหนึ่งตัวก็คือ เจ็ด ตอบ เศษสามส่วนเจ็ด ข้อสี่ เศษเจ็ดส่วนแปด ลบด้วยเศษสี่ส่วนแปดค่ะ แบ่งเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ระบายสีเจ็ดส่วนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลบด้วยสี่ หักออกสี่ส่วนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำการลบเศษส่วน เศษเจ็ดส่วนแปด ลบเศษสี่ส่วนแปด ตัวส่วนเป็นแปดกับแปด เท่ากันนะคะ นำตัวเศษลบกันเลยค่ะ เจ็ด ลบสี่ เท่ากับ สาม ตัวส่วนเป็นแปดเหมือนกันนำมาเพียงหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นคำตอบเท่ากับ เศษสามส่วนแปด ข้อห้า เศษสิบส่วนสิบ ลบด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบ แบ่งเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ระบายสีสิบส่วนเลยค่ะ ทุกช่องเลยนะคะ ลบด้วยเจ็ด หักออกเจ็ดส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทำการลบเศษส่วน เศษสิบส่วนสิบ ลบด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบ ตัวส่วนเป็นสิบกับสิบเหมือนกัน ทำการลบตัวเศษเลยนะคะ นำสิบลบเจ็ด เท่ากับ สาม ตัวส่วนเหมือนกันนำมาเพียงหนึ่งตัว เท่ากับ เศษสามส่วนสิบค่ะ ข้อหก เศษหกส่วนสิบเอ็ด ลบด้วยเศษหกส่วนสิบเอ็ด แบ่งเป็นสิบเอ็ดส่วนเท่าๆกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ระบายสีหกส่วนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็หักออก ลบก็คือหักออก หักออกหกส่วนค่ะ ระบายสีหกส่วนหักออกหกส่วนนะคะทำการลบเศษส่วนเศษหกส่วนสิบเอ็ด ลบด้วยเศษหกส่วนสิบเอ็ด ตัวส่วนเป็นสิบเอ็ดกับสิบเอ็ด เท่ากัน นำตัวเศษลบกันเลยค่ะ หกลบหก เท่ากับ ศูนย์ ตัวเศษ อ่า ตัวส่วนนะคะ เป็นสิบเอ็ด ไม่ต้องใส่แล้วค่ะ เพราะตัวเศษเป็นศูนย์ ก็ตอบศูนย์ได้เลยค่ะอยากเก่งคณิต คิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก